สวัสดี สวัสดีพวกน่าเกลียดทั้งหลาย สวัสดีจ้า เฮ้ย ก็จะตก สวัสดี อ่ะไปเออ สวัสดีครับตามคอมเมนต์นะครับของคุณ ชะออม นะเขาบอกว่า แนะนำแมวทุกตัวที่บ้านแมวของผมมีห้าตัวนะครับ เริ่มจากตัวแรกก่อนเลย นี่ ตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้กูไม่ได้เป็นคนชื่อชื่อกูก็จำไม่ได้ด้วยแต่ว่าสีมันจะเป็นอย่างนี้ แมวทั้งหมดบ้านของผมนี่ก็มีอย่างนี้ อันนี้ที่เห็นอยู่สี่ตัวนี่ก็เพราะว่าอีกห้าตัวมันนอนอยู่ ตรงนั้นน่ะ นะตรงนั้นนะมันนอนอยู่ อันนี้สี่ตัวนะครับเดี๋ยวผมก็จะเริ่มแนะนำ ตัว เริ่มจากตัวแรกก่อนเลย ตัวนี้นี่ผมเอาไปแนะนำใน คลิปไปเที่ยวบ้านญาติ ใครไม่ดูก็ไปดูด้วย โทษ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  ซึ่งตัวนี้เป็นลายเหมือนลายเสือ ใช่ไหม ร้องก็อยู่นิดนึง ก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรอ่ะ ก็ให้กูแนะนำยังไงชะออม โอเคไปไปลูกไปไป ตัวหนึ่งมา อันนี้ เป็นแมวเหมือนแมวบ้านทั่วไปอ่ะสีขาวเหลือง เนี่ย ประมาณสีขาวเหลือง ประมาณสีขาวเหลืองอย่างนี้ ผมขายนาฬิกาห้าบาทด้วยไม่ใช่แหละ ผมก็ไม่รู้มันชื่ออะไรเหมือนกันแต่ก็น่ารักดี ไปไปเลย เอาไปสัตว์ไปเลยมาแล้ว แนะนำไปประมาณสามตัวแล้วมันเนี่ย นี่ตัวนี้ ชื่ออะไรไม่รู้เหมือนกันจะเป็นขาวล้วน ขาวดำ มาสำหรับไปงานศพตรงนี้มึงเชื่อมจัง อันนี้แนะนำไปประมาณสามตัวตัวนึงอยู่ไหน เออ นี่ตัวนี้ไม่ดื้อ นี่ นี่ให้กูแนะนำยังไงก็ไม่รู้จักชื่อบาย แล้วก็อีกตัวหนึ่ง จับไม่ได้ แมวบ้านนี้มาค่อนข้างดื้อเลยนะครับ นี่ นี่ ตัวนี้ก็ เหมือนเป็นลูกผสมอะขาวดำแล้วก็ เหลือง แนะนำแบบ <laughs> ไปไป ตัวนี้ก็ ว่าไม่รู้จักชื่ออะไม่รู้จักสักตัว มึงจะถามว่ากันชื่ออะไร โอ้ยแมวเป็นไรอะสะอึกเหรอ กินน้ำไหม เป็นเหี้ยเลย อืม อ้วกพุ่งใส่หน้ากูจะเนาะ ตัวเบาๆ เป็นอะไรลูก ตัวนี้ก็เหมือนกับตัว ไอ้ขาวดำเหมือนกัน มันเป็นฝาแฝดอะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้มันนอนเป็นอะไรมันป่วยอะ โอเค พยักหน้าใส่กูด้วย น่าจะป่วยนะ โอเค หาที่นอน โอ้ มึงป่วยมาก มึงป่วยสุดๆตัวนี้ ตัวนี้ชอบนี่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  โอ้ ว้าว รายการกูมันก็จะถามเยอะแต่ไม่ชอบ กูไม่รู้จักชื่อมันเด้อ ใช่ไหม ตัวป่วย บายบายนะกล้องนะบาย บายบาย บายบาย